ไปจ้า แกงผักหวานพี่เพลินกัน คลิปขึ้นต้นผักหวาน มีอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ คลิปขึ้นต้นผักหวานนี่ อันนี้ผักหวานเด็ดมาแล้ว อะไรนะ คนละนายแม่แล้ว มีแต่แนวอยากนายแม่นี่สุเจ้านี่
ใช่ไหม
นายแม่อยากนะคะ นี่ค่ะ นายแม่อยากกินแกงผักหวานใส่ปลา เราอยู่กันแบบง่ายๆนะคะ ทำกินเอง บางวันเราก็ทำกับข้าวกินเองนะจ๊ะ วันนี้ได้เมนูอะไรคะดอง แกงปลาใส่อะไรคะ ผักหวานจ้า ผักหวานพี่เพลินขึ้นให้เมื่อกี้นี่พี่น้องนี่ ฟ้อนเอาค่ะพี่น้องนี่ 50 บาทนะคะ อันนี้ 50 บาทจ้า ผักหวานนี่สดๆจากต้น พี่เพลินขึ้นตากแดดขึ้นให้เลยนี่
ผักหวานไอ้เพลิน
เออ ผักหวานไอ้เพลิน บังคับให้ไอ้เพลินขึ้นให้
โอ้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  สิบอก
เที่ยง โสด โสด เที่ยงกับบอกว่าเที่ยงจ้า ยามอยากแล้วเพิ่นก็บังคับไปขึ้นให้ ต้องขึ้น เพราะว่านายแม่เราอยากกินแกงใส่ปลา เก็บพริกก่อนค่ะ พริกก็ปลูกทานเองนะคะ อยู่ข้างสำนักงานเลย วันไหนไม่มีสมาชิกก็ทำกับข้าวทานเองนะคะ วันไหนยุ่งๆ สมาชิกมาเยอะ เราก็สั่งกับข้าวทาน หรือออกไปทานข้างนอก วันนี้ไม่ค่อยมีสมาชิกนะคะ งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้างหลังมีไหม เก็บพริกแกงใส่ปลา พอแล้วค่ะ นี่บรรยากาศข้างๆสำนักงานนะจ๊ะ เสม็ด เสม็ดขาว ครับ สินค้าของหมายเหรอ จ้า เดี๋ยวหมายจ่ายเอง
จ่ายเพื่ออันนั้นพร้อมนะ
เท่าไหร่คะ
จ่ายเพื่อเจษฎานำนะ
เท่าไหร่ของเจษฎา
จัก 100 กว่าบาท
หันมาพบบ่พอ มีเงินอยู่ 100 เดียวนี่ ในถุง
จ่ายให้จ้ะ
เออ อันจ่ายรวมรถซะ นี่จ้ะ รวมเท่าไหร่คะ เดี๋ยวให้ผู้จัดการจ่ายให้ก่อน พี่น้อง ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่มาก พี่รับบ่ทัน พี่ถ่ายคลิปอยู่ พี่รับบ่ทัน ขอโทษด้วย กุหลาบดอกใหญ่มาก กุหลาบไอซับ อันนี้พวงคามนะจ๊ะ นี่ระยงระย้ายลงมาพวงคาม สวย หน้าสำนักงานนะจ๊ะ ดอกไม้กำลังออกงามๆ ไป ทำกับข้าวกันค่ะ ดอกเฟื่องฟ้า น่าทึ่งมากเลยค่ะนี่ แดดร้อนๆ แต่ดอกเต็มต้นเลย ดอกไม้พวกนี้เพิ่นสิชอบแดดบ่เนาะพี่น้องนี่ นี่ออกดอกขาวแดงงาม สีสวยสดใสมากเลยพี่น้อง ไปจ้ะ เอ๊ะ อายมาแล้ว อายมาแล้ว
ฮะ เออ เอาซ้ายไอโฟนเนาะ
เมนูกับข้าวของเราวันนี้นะจ๊ะ อันนี้เอ๊าะ เอ๊าะขี้ปลาพี่น้อง แซ่บเด้อ นี่เอ๊าะขี้ปลา ไฟแรงไป ไฟแรงไป
เสียงจากพี่คะ
เอ๊าะขี้ปลาพี่น้อง นี่ ใส่ลูกโดดด้วยค่ะ นี่เอ๊าะขี้ปลาค่ะ อันนี้แกงปลานะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วก็จะเอาปลาลงไปนะจ๊ะ
เดียวได้แล้ว เรากินชอบร้ายคนเดียวเลย ม้อยใหม่คนเดียว
เออ เฮ็ดให้กินนะ
เดือด
โอ้
ได้ก็ได้ ได้เลยครับผม
จุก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 เลยจ้า ไอ้ซับใส่เมื่อกี้นี่ ใส่ยอดมะขามอ่อนด้วยพี่น้อง
ครับผม
เอามา
เมนูของเราวันนี้นะคะ แกงปลานิลใส่ยอดผักหวาน
ได้อยู่
เป็นลองดู
ของลุงแอนจะหลายต้นเลยนะคะ ผักหวาน
รอให้ปลาสุกนะคะ เพราะว่าสาวญ้อปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วเราก็จะใส่ผักหวานกันนะจ๊ะ อันนี้เอ๊าะ เอ๊าะขี้ปลา ใส่ลูกโดดจ้ะพี่น้อง จะแซ่บอยู่บ่คะนี่
ยานั่นจะ
ใครไม่เคย ใครบ่เคยกินกะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แซ่บเด้อ ขี้ปลา แกงปลาเฮานี่สุกแล้ว สาวญ้อชิมแล้วว่าแซ่บแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่ผักหวานกันเลยจ้า นี่ ผักหวานใส่จุกๆ จุกๆ ไปเลยพี่น้อง ปลาหอมทะลุจอไปเลยค่ะ
ไม่ไปใหม่ใส่เสื้ออันนั้นได้แทบ
อือหือ
แล้วเขาใส่สีดำพวกเสื้อหอม
ผักหวานจุกๆค่ะพี่น้อง
พี่เพลิน
ว่าพี่น้องเนี่ยว่า
เดี๋ยว
ทุกคนเลย
อ่ะทุกคนเพิ่นบอกว่าให้บอกให้ว่าพี่น้องนะทุกคน
พี่เพลินค่ะพี่เพลิน
กับพี่น้องเห็นไหมทุกคนเราก็จะใส่ผักหวานลงไปแล้วนะจ๊ะใส่ไปแล้วนะจ๊ะนี่
พี่เพลินกับจ้าพี่เพลินกับเต้าไปได้
พี่เพิ่นก็จะหาตื่น ครับผมเราว่าพี่เพิ่นก็ดิ
ไอ้เพลินไอ้เพลิน
เสร็จแล้วจ้า มาจ้าทุกคนกินข้าวกันค่ะทานข้าวเที่ยงกันนะจ๊ะแกงปลาใส่ผักหวานจ้านี่ สุกแล้วจ้าสุกแล
เอาน้ำตาล้ครับเบิร์ดทางนี้ติ
ว น้ำตาลในอันนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
กระเทิงบอก
เออแต่เทิงผม
ครับนะครับ เสร็จแล้ว
นี่ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ มามาจ้ากินข้าวน้ำเดียวเด้อทุกคน ปิดไฟจ้า
เจสซี่เอาไหม เอาไง
ไอ้แก้วค่อยดี
เสร็จแล้ว
จับ
ไปทะเลอ้อม
แกงปลาอันไหนแม่ชิมแกงปลาสิจ้า
ค่ะอย่าเห็ดยอกเห็ดยอกเด้ให้ชิมอันไหนก่อนดีคะ
แกงปลาจ้าในแม่จ้า
เอาแกงปลาเหรอนึกว่าน้ำพริก
จ้าในแม่จ้า
แกงปลาก่อนใช่ไหมคะ
ในแม่ชิมสิคะ จ้า นี่ในแม่ยาก
เอ
ในแม่ค่ะตัก้ก่อนค่ะในแม่ค่ะ
ย ให้ชิมอะไรก่อน มะเขือเทศนะจะได้สวยๆต้องอีจ้อ
เป่าก่อนได้ในแม่เอ๊ะบาดปากกลัวเป่าปาก
เออโอ้ยยังร้อนอยู่นานเย็นนะ โอ้ยยังร้อนอยู่เลย
อร่อยไหมคะ
โอ้ ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยเอ้าในแม่พันยากพี่น้องไม่มีไข่มดแดงเนาะในแม่เนาะ
อื ม อืมอ่ะไปไปไปจัดการเอามา
มันไม่มีจะไปหาทางทางไหนคะลูกน้องก็ไม่นั่นนะลูกน้องไม่มีปัญญานะในแม่ถ้าไม่ไปหาในตลาดนะ
บะ ลูกน้องทางไม่เป็นเหรอ
ทางไม่เป็น
ก็หามาตลาดก็ได้ดอก
ตลาด
มันอึดเท่าไรในแม่เอ้ย เอ้
อื
ย ชุดติ่งกระดิ่งแมว
ม อร่อย
ยกนิ้วหน่อยค่ะนายแม่ นี่อาทานข้าวกันทุกคนวันนี้ทานข้าวกับแกงป่านะจ๊ะ กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อมามามากินน้ำเดียวค่ะ แกงป่าจ้า
ส้มตำ
สวัสดีค่ะ ทานข้าวก่อนนะจ๊ะ
ถ้าเอาคลิปคนอื่นลองมือหนูเอาไปเปรียบเทียบ
ไอ้ที่คิดนะทุกยูทูบ